เรามาเจาะลึกข่าวใหญ่ที่เพิ่งออกมาสดๆ ร้อนๆ กันดีกว่าค่ะ เรื่องที่รัฐบาลของประธานาธิบดีทรัมป์เพิ่งขยายคำสั่งห้ามเดินทางเข้าสหรัฐเพิ่มเติมอีก เจ็ด ประเทศ
ครับ ข่าวใหญ่มากเลยครับ
คือถ้าฟังแค่หัวข้อนะคะ อาจจะดูเหมือนเอ่อเรื่องปกติของรัฐบาลชุดนี้
ใช่ครับ ก็ดูเป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แต่พอไปดูรายชื่อประเทศที่เพิ่มเข้ามานี่สิคะ มันมีอะไรที่แบบแปลกๆ อยู่เยอะมาก
อืม
มีทั้งประเทศที่ อืม ก็น่าจะอยู่ใน list แต่ก็มีบางประเทศที่ไม่น่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ
ใช่เลยครับ เพราะว่ามองเผินๆเนี่ย มันเหมือนเป็นแค่นโยบายด้านความมั่นคง แต่ถ้าเราเจาะลึกลงไปนะ จะเห็นว่ามันคือการเมืองล้วนๆเลย
อ๋อ
แล้วที่น่าสนใจคือมันมี pattern ที่ชัดเจนมากคือการใช้เหตุการณ์เล็กๆ ที่เกิดขึ้นมาเป็นข้ออ้าง
ข้ออ้างในการสร้างนโยบายที่ใหญ่กว่า
ถูกต้องครับ แล้วนโยบายนั้นก็ส่งผลกระทบกับคนเป็นล้านๆเลย และที่แปลกที่สุดในรอบนี้ คือการหันมาเล่นงานประเทศที่เป็นพันธมิตรของตัวเองนี่แหละครับ
นั่นสิคะ ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดก่อนเลย ในรายชื่อชุดใหม่นี้ มีใครโดนแบนแบบเต็มรูปแบบบ้างคะ
รายชื่อที่โดนแบนเต็มรูปแบบหรือที่เรียกว่า Full Travel Ban ในรอบนี้มี เจ็ด ประเทศครับ แล้วก็กระจายตัวกันไปคนละทวีปเลยนะ
ค่ะ
มีซีเรียในตะวันออกกลาง มีลาวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วที่เหลืออีก ห้า ประเทศมาจากทวีปแอฟริกาทั้งหมดเลยครับ
ห้าประเทศเลยเหรอคะ
ครับ ก็คือบูกินาฟาโซ มาลี ไนเจอร์ ซีราลีโอน และก็ซูดานใต้ครับ
พอฟังชื่อบูกินาฟาโซ มาลี ไนเจอร์
ครับ
สามประเทศนี้มันเรียงตัวกันเป็นแนวยาวในภูมิภาคซาเฮลเลยนะคะ
ใช่เลยครับ อยู่ในแถบนั้นเลย
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สหรัฐให้ความสำคัญเรื่องการต่อต้านการก่อการร้ายมาตลอด ไม่แน่ใจว่าเหตุผลลึกๆ อาจจะเป็นเรื่องนั้นหรือเปล่าคะ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ เพราะมันสะท้อนว่าการเลือกประเทศเหล่านี้ได้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม
อืม
แต่มีมิติทางภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอน พื้นที่ซาเฮลเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่อ่อนไหวมากๆ แต่เชื่อไหมครับว่านี่เป็นแค่ส่วนที่เข้าใจได้ที่สุดของนโยบายนี้แล้ว
อ้าวเหรอคะ
ครับ ส่วนที่ซับซ้อนและชวนสับสนจริง ๆ มันอยู่ในกลุ่มที่ สอง ที่เรียกว่ามีข้อจำกัดบางส่วนต่างหาก
คำว่าข้อจำกัดบางส่วนนี่มันฟังดูคลุมเครือนะคะ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ คือยังเดินทางได้แต่ยากขึ้น หรือว่าห้ามเฉพาะวีซ่าบางประเภทคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะในประกาศทางการก็ไม่ได้อธิบายไว้ชัดเจนเลย
อือฮึ
ซึ่งนี่อาจจะเป็นความตั้งใจอย่างหนึ่ง แต่จากแนวทางที่ผ่านมา ข้อจำกัดบางส่วนมักจะหมายถึงการสร้างอุปสรรคทางการบริหารจัดการที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ
โห
เช่น อาจจะระงับวีซ่าท่องเที่ยวหรือธุรกิจไปเลย แต่ในทางทฤษฎีอาจจะยังขอวีซ่านักเรียนได้
แต่ในทางปฏิบัติคือ
แต่กระบวนการตรวจสอบจะเข้มข้นและยาวนานกว่าปกติหลายเท่าตัว จากหลักเดือนอาจจะกลายเป็นหลักปี หรือถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ไม่ชัดเจน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แต่มีมิติทางภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอน พื้นที่ซาเฮลเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่อ่อนไหวมากๆ แต่เชื่อไหมครับว่านี่เป็นแค่ส่วนที่เข้าใจได้ที่สุดของนโยบายนี้แล้ว
อ้าวเหรอคะ
ครับ ส่วนที่ซับซ้อนและชวนสับสนจริง ๆ มันอยู่ในกลุ่มที่ สอง ที่เรียกว่ามีข้อจำกัดบางส่วนต่างหาก
คำว่าข้อจำกัดบางส่วนนี่มันฟังดูคลุมเครือนะคะ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ คือยังเดินทางได้ แต่ยากขึ้น หรือว่าห้ามเฉพาะวีซ่าบางประเภทคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะในประกาศทางการก็ไม่ได้อธิบายไว้ชัดเจนเลย
อือฮึ
ซึ่งนี่อาจจะเป็นความตั้งใจอย่างหนึ่ง แต่จากแนวทางที่ผ่านมา ข้อจำกัดบางส่วน มักจะหมายถึงการสร้างอุปสรรคทางการบริหารจัดการที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ
โห
เช่น อาจจะระงับวีซ่าท่องเที่ยวหรือธุรกิจไปเลย แต่ในทางทฤษฎีอาจจะยังขอวีซ่านักเรียนได้
แต่ในทางปฏิบัติคือ
แต่กระบวนการตรวจสอบจะเข้มข้นและยาวนานกว่าปกติหลายเท่าตัว จากหลักเดือนอาจจะกลายเป็นหลักปี หรือถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ไม่ชัดเจน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ในเศรษฐกิจไทย อาจจะพบว่าการเพิ่มสินเชื่อโดยตรงนั้น เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้การฟื้นฟูเศรษฐกิจเป็นรูปธรรมได้ พูดง่ายๆคือมันไม่ใช่การปิดประตูใส่หน้า แต่เป็นการแง้มประตูไว้แค่เซนติเมตรเดียว แล้วบอกให้ลองพยายามเข้ามาดู
ซึ่งก็แทบไม่ต่างจากการแบนเลย
ในทางปฏิบัติแล้วแทบไม่ต่างกันเลยครับ
เป็นการแบนทางพฤตินัยนั่นเอง แล้วในรายชื่อกลุ่มนี้ มีประเทศไหนที่น่าจับตาเป็นพิเศษบ้างคะ
มีเยอะจนน่าตกใจเลยครับ มีตั้งแต่ประเทศมหาอำนาจในแอฟริกาอย่างไนจีเรีย ไปจนถึงประเทศหมู่เกาะเล็กๆ อย่างแอนติกาและบาบูดา หรือตองกา
ค่ะ
แต่จุดที่ทำให้ทุกคนในแวดวงการทูตต้องขมวดคิ้วเลยก็คือ การใส่ชื่อแองโกลา เซเนกัล และแซมเบียเข้าไปด้วย
เดี๋ยวนะนะคะ ขอเบรกตรงนี้ก่อนเลย แองโกลากับเซเนกัลเนี่ยนะคะ
ครับผม
สองประเทศนี้คือประเทศที่รัฐบาลสหรัฐชุดก่อนหน้านี้ เพิ่งจะยกย่องออกสื่อว่าเป็นตัวอย่างของประชาธิปไตยที่กำลังเบ่งบานในแอฟริกาไม่ใช่หรอคะ
ใช่เลยครับ
จำได้ว่ามีการชื่นชมในฐานะพันธมิตรที่สำคัญด้วยซ้ำแล้วจู่ๆทำไมถึงกลายเป็นประเทศที่ต้องถูกจำกัดการเดินทางมันเกิดอะไรขึ้นคะ
นั่นแหละครับ คือหัวใจของความซับซ้อนในเรื่องนี้เลย มันคือความย้อนแย้งที่หาคำอธิบายในเชิงตรรกะทางการทูตแบบเดิมๆไม่ได้เลย
ค่ะ
การกระทำมันขัดแย้งกับคำพูดอย่างสิ้นเชิง ซึ่งก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นนะ เราต้องไปดูเหตุผลอย่างเป็นทางการที่ทำเนียบขาวให้ไว้ก่อน
ได้เลยค่ะ ยิ่งฟังก็ยิ่งอยากรู้แล้วว่าเหตุผลทางการที่เขาอ้างคืออะไร
เขาให้เหตุผลหลักๆมาสองข้อครับ
ค่ะ
ข้อแรกก็เป็นเหตุผลมาตรฐานเลยคือเพื่อจัดการกับนักเดินทางต่างชาติที่อาจเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาวอเมริกัน
อืม อันนี้ได้ยินบ่อย
ครับ แต่ข้อที่ สอง นี่แหละครับที่น่าสนใจ เขาบอกว่านโยบายนี้มีขึ้นเพื่อขัดขวางชาวต่างชาติที่อาจเดินทางเข้ามาเพื่อบ่อนทำลายเสถียรภาพทางวัฒนธรรม สถาบันหรือหลักการของอเมริกา
โห คำว่าเสถียรภาพทางวัฒนธรรมนี่มัน มันเป็นคำที่กว้างมากเลยนะคะ
กว้างมากครับ มันเป็นนามธรรมสุดๆ ตีความได้ร้อยแปดพันเก้าเลย ฟังดูเหมือนเป็นเหตุผลเชิงอุดมการณ์มากกว่าเหตุผลด้านความมั่นคงที่จับต้องได้ ถูกต้องครับ มันเป็นถ้อยคำที่อันตราย เพราะความคลุมเครือของมันนี่แหละ และเมื่อเราเอาเหตุผลที่ดูเป็นนามธรรมนี้ ไปวางคู่กับจังหวะเวลาของการประกาศ
อืม
เราจะเห็นภาพที่ชัดขึ้นทันที คือประกาศนี้ออกมาแค่ไม่กี่วันหลังจากเกิดเหตุการณ์รุนแรงในซีเรีย
ซีเรีย ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกแบนเต็มรูปแบบพอดี
พอดีเป๊ะเลยครับ
เหตุการณ์ไหนคะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ครับ คือมันมีเหตุการณ์ที่ทหารอเมริกันสองนาย กับพลเรือนอีกหนึ่งคน ถูกสังหารในฐานทัพที่ซีเรีย
ค่ะ
ที่น่าตกใจคือผู้ก่อเหตุเป็นสมาชิกกองกำลังความมั่นคงของซีเรียเอง ที่กำลังจะถูกปลดประจำการ
อ้าว
เพราะหน่วยข่าวกรองพบว่าเขามีแนวคิดอิสลามิสต์หัวรุนแรง
โห
เหตุการณ์นี้กลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลกเลยครับ และเพียงไม่กี่วันต่อมารัฐบาลทรัมป์ก็ประกาศเพิ่มซีเรียเข้าไปในรายชื่อแบนทันที
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันเหมือนกับว่าเหตุการณ์นั้นถูกใช้เป็นตัวกระตุ้น
ครับ
หรือเป็นข้ออ้างที่สมบูรณ์แบบเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับนโยบายที่เขาอยากจะทำอยู่แล้วหรือเปล่าคะ เหมือนรอจังหวะอยู่พอดี
เป็นไปได้สูงมากครับ มันคือข้ออ้างที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ ทำให้รัฐบาลสามารถพูดกับสาธารณชนได้ว่า เห็นไหม นี่คือเหตุผลที่เราต้องทำแบบนี้ เราต้องปกป้องคนของเรา
อืม เป็นการเปลี่ยนเรื่องราวที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่าย
ใช่ครับ แล้วก็กระตุ้นอารมณ์ได้ดีด้วย ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเห็นรูปแบบการทำงานแบบนี้
จริงด้วยค่ะ เพราะนโยบายนี้มันไม่ได้ลอยมาจากอากาศเลย มันสอดคล้องกับแนวทางที่แข็งกร้าวต่อผู้อพยพมากขึ้นเรื่อย
ครับ โดยเฉพาะจากแอฟริกา
ๆ ใช่ค่ะ มันทำให้นึกถึงคำพูดของทรัมป์ที่เคยบอกว่าอเมริกาควรจะรับคนจากโนเวย์ไม่ใช่จากประเทศห่วย
ครับ ที่เขาหมายถึงเฮติและประเทศในแอฟริกา
นโยบายนี้มันเหมือนกับการเอาวาทกรรมเหล่านั้นมาทำให้เป็นรูปธรรมเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันคือการเปลี่ยนคำพูดให้กลายเป็นการกระทำแล้วก็เป็นการต่อยอดจากนโยบายเดิมที่มีอยู่แล้วด้วย
อ๋อ
อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ก็มีรายชื่อประเทศที่ถูกแบนอยู่แล้ว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นประเทศมุสลิม เช่น อัฟกานิสถาน อิหร่าน ลิเบีย
อื ม
แล้วก็ยังมีนโยบายเฉพาะจุดอื่น ๆ อีก อย่างการแบนผู้ถือหนังสือเดินทางขององค์กรปาเลสไตน์อย่างไม่เป็นทางการ เพื่อแสดงจุดยืนสนับสนุนอิสราเอล
พอพูดถึงการต่อยอดนโยบายเดิม ก็นึกถึงกรณีของอัฟกานิสถานเมื่อเดือนที่แล้วขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
ครับผม
นั่นก็เป็นอีกตัวอย่างที่ชัดมาก ที่มีการขยายการแบนจนถึงขั้น ตัดโครงการช่วยเหลือล่ามและชาวอัฟกันที่เคยทำงานร่วมกับกองทัพสหรัฐ
ใช่ครับ
ซึ่งคนกลุ่มนี้คือคนที่เสี่ยงชีวิตช่วยทหารอเมริกันมาตลอด
แล้วจำได้ไหมครับว่าเหตุผลที่ใช้ในครั้งนั้นคืออะไร
อะไรนะคะ
ก็คือเหตุการณ์กราดยิงในวอชิงตัน ที่ผู้ก่อเหตุเป็นทหารผ่านศึกชาวอัฟกานเพียงคนเดียว
คนเดียวเหรอคะ
ครับ คนเดียวเลย ซึ่งมีรายงานในภายหลังว่าเขาน่าจะป่วยด้วยโรค พี ที เอส ดี
นี่มันคือรูปแบบเดียวกันเป๊ะเลย
ครับผม
เหตุการณ์เฉพาะจุดที่เกิดจากการกระทำของคนคนเดียว ถูกขยายผลจนกลายเป็นนโยบายที่ส่งผลกระทบกับคนทั้งประเทศ
ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารซีเรียคนนั้น หรือทหารผ่านศึกอัฟกานคนนี้
อืม
การกระทำของคนเพียงคนเดียว กลายเป็นเหตุผลให้รัฐบาลออกมาตรการที่กว้างขวาง และนั่นก็นำเราวนกลับมาสู่ประเด็นที่น่าฉงนที่สุด
ค่ะ
คือเรื่องการใส่ชื่อพันธมิตรของตัวเองอย่างแองโกลา เซเนกัล และแซมเบียเข้าไปในรายชื่อนี่แหละครับ
ยังพยายามทำความเข้าใจตรรกะเบื้องหลังเรื่องนี้อยู่เลยค่ะ คือวันหนึ่งคุณยกย่องเขาเป็น partner คนสำคัญ
ครับ
แต่อีกวันหนึ่งคุณกลับบอกว่าพลเมืองของเขาอาจจะเป็นภัยคุกคาม มันมันไปด้วยกันไม่ได้เลย
ในทางการทูตแบบดั้งเดิมมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ แต่ถ้าเรามองว่านี่ไม่ใช่ความผิดพลาดเลยครับ แต่มันอาจจะเป็นสารที่รัฐบาลทรัมป์กำลังส่งออกไปอย่างตั้งใจ
สารสารที่ว่าคืออะไรคะ ไม่ใช่สารที่ส่งไปถึงแองโกลาหรือเซเนกัลแน่
ไม่ใช่เลยครับ สารนี่ไม่ได้ส่งไปให้ต่างประเทศ แต่ส่งให้กับคนในประเทศตัวเอง
ๆ อ๋อ
สารที่ว่าก็คือสำหรับรัฐบาลชุดนี้ ภาพลักษณ์ทางการเมืองในประเทศ และการสื่อสารไปยังฐานเสียงของตัวเอง มีความสำคัญเหนือกว่ายุทธศาสตร์ทางภูมิรัฐศาสตร์ระยะยาว
หมายความว่า
การใส่ชื่อพันธมิตรเข้าไป ไม่ใช่เพราะต้องการจะลงโทษประเทศเหล่านั้นจริง ๆ แต่มันเป็นการแสดงละครให้ฐานเสียงในประเทศดูว่า เราจริงจังกับเรื่องความมั่นคงมาก ถึงขนาดที่เราไม่ยกเว้นให้ใครหน้าไหนทั้งนั้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรู ทุกคนต้องผ่านเกณฑ์ความปลอดภัยที่เข้มงวดของเรา มันคือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมาก
แต่ถ้ามองในมุมของทำเนียบขาว เขาก็อาจจะเถียงได้นี่คะว่า นี่คือความเสมอภาคในการบังคับใช้นโยบาย
ครับ
เขาอาจจะบอกว่าเราใช้มาตรฐานความปลอดภัยเดียวกันกับทุกคน ถ้าพันธมิตรของเรามีช่องโหว่ มันก็ยังคงเป็นช่องโหว่ เราเลือกปฏิบัติไม่ได้ เพราะความมั่นคงของชาติสำคัญที่สุด มุมมองนี้พอจะมีเหตุผลไหมคะ
ถ้ามองแบบผิวเผินเหมือนเป็นการทำงานตาม checklist มันก็อาจจะเอ่อฟังดูมีเหตุผลนะครับ
ค่ะ
คือการสร้างความไว้วางใจ
ความไว้วางใจ
ใช่ครับ ที่ใช้เวลาหลายสิบปีในการสร้าง แต่ใช้เวลาแค่วันเดียวในการทำลาย การกระทำแบบนี้เท่ากับคุณกำลังเอาความสัมพันธ์ระยะยาวไปแลกกับมาตรการความมั่นคงที่ยังไม่ชัดเจนเลยว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่า
ผลกระทบที่ตามมาก็คือความไม่ไว้วางใจ
แน่นอนครับ พันธมิตรของคุณจะเริ่มตั้งคำถามว่า ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงแค่ไหน วันดีคืนดีจะถูกเปลี่ยนสถานะแบบนี้อีกหรือไม่ มันสร้างความเสียหายต่อความน่าเชื่อถือของอเมริกาในระยะยาวอย่างมหาศาล
เท่ากับว่ามันสร้างความตึงเครียดระหว่างเป้าหมายสองอย่างที่ขัดแย้งกันเองอย่างรุนแรงเลยนะคะ
ครับ
คือเป้าหมายด้านความมั่นคงภายใน กับเป้าหมายในการสร้างและรักษาเครือข่ายพันธมิตรในเวทีโลก
ถูกต้องเลยครับ มันคือภาวะที่เรียกว่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออกทางการทูต
อืม
หรืออาจจะเรียกว่าเป็นการยิงประตูตัวเองทางการทูตก็ได้ มันสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่านโยบายนี้ถูกขับเคลื่อนด้วยปัจจัยการเมืองภายในประเทศเป็นหลัก
โดยที่อาจจะไม่ได้ชั่งน้ำหนักผลกระทบในเวทีโลกมากพอ
ครับ ไม่ได้ชั่งน้ำหนักมากเท่าที่ควรจะเป็น ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว การสูญเสียพันธมิตรที่ไว้ใจได้ อาจจะส่งผลเสียต่อความมั่นคงของอเมริกาในระยะยาว มากกว่าความเสี่ยงที่พวกเขาพยายามจะป้องกันในวันนี้ด้วยซ้ำ
โอเคค่ะ ภาพรวมทั้งหมดเริ่มชัดเจนขึ้นมากแล้ว ถ้าอย่างนั้นเรามาลองสรุปสิ่งที่เราได้เจาะลึกกันมาทั้งหมดในวันนี้กันดีกว่าค่ะ
ครับ
เราเริ่มต้นจากการเห็นการขยายคำสั่งห้ามเดินทางครั้งใหญ่ ที่ถูกนำเสนอภายใต้เหตุผลด้านความมั่นคงและการปกป้องวัฒนธรรม
ครับ
แต่เมื่อแกะรอยดูแล้ว เราพบว่ามันเชื่อมโยงกับสองปัจจัยหลัก หนึ่ง คือเหตุการณ์เฉพาะหน้าอย่างเหตุรุนแรงในซีเรียที่ถูกใช้เป็นตัวจุดชนวน
ครับ
และ สอง คืออุดมการณ์ระยะยาวเรื่องคนเข้าเมืองที่แข็งกร้าว ซึ่งถูกสร้างสมมาตลอดหลายปี
ครับ และที่สำคัญเรายังได้เห็นความซับซ้อนและความขัดแย้งในตัวเองของนโยบาย ที่ด้านหนึ่งพยายามจะแสดงความเข้มแข็งให้ฐานเสียงในประเทศเห็น แต่อีกด้านหนึ่งกลับไปบั่นทอนความสัมพันธ์กับพันธมิตรคนสำคัญของตัวเอง
อืม นโยบายต่างประเทศยุคนี้มันไม่ใช่เรื่องขาวกับดำจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ มันคือการผสมปนเปกันระหว่างมาตรการที่ออกมาเพื่อตอบสนองต่อเหตุการณ์เฉพาะหน้า แนวคิดอุดมการณ์ที่ฝังรากลึก และการดำเนินนโยบายที่อาจจะดูเหมือนยิงเข้าประตูตัวเองเมื่อมองจากภายนอก ซึ่งรายชื่อประเทศที่ได้รับผลกระทบก็สะท้อนความหลากหลายนี้ได้เป็นอย่างดี
และจากข้อมูลทั้งหมดที่เรามี มันมีประเด็นหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมาจริง ๆ และน่าจะเป็นคำถามสำคัญที่เราควรทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ
เราเห็นรูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำๆ คือนโยบายระดับชาติเหล่านี้ มักจะถูกผลักดันออกมาเพื่อตอบโต้การกระทำของคนเพียงคนเดียว
คนคนเดียว
แต่ผลลัพธ์ที่ตามมาคือนโยบายที่ลงโทษประชากรทั้งประเทศ
ซึ่งนั่นคือคำถามใหญ่ที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้จริง ๆ ครับ ในโลกที่เชื่อมโยงกันมากขึ้นทุกวัน อะไรคือผลกระทบระยะยาวของการสร้างนโยบายต่างประเทศ ที่ตัดสินคนทั้งชาติ จากการกระทำของปัจเจกบุคคล
อืม
แนวทางแบบนี้จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ทางการทูต ความร่วมมือด้านความมั่นคง และที่สำคัญที่สุด มันอาจจะกำลังเปลี่ยนนิยามของคำว่าพันธมิตร และความไว้วางใจระหว่างประเทศในอนาคตไปได้อย่างไร
ค่ะ
นี่เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบสำเร็จรูปนะครับ แต่เป็นสิ่งที่น่าขบคิดอย่างยิ่ง ในภูมิทัศน์การเมืองโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับ